แล้วค่ะ หรือว่าพวกหนูย้ายมานี้เลยกับตอนคุยกับเขาอันไหนโอเค
อนุญาตนะครับแล้วเดี๋ยวตอน airborne แล้วกัปตันเซนด้าจะคุยจากข้างหลัง
ครับ
Hydraulic pumps เลยครับ
เอ่อ
Anti-collision light on เรียบร้อย Parking brake
H
เซตครับ
Turn up balance
เ receive
fuel pumps
ออก
ignition
เล็กอยู่ไหม
right เลยครับ
อ่าอันนี้โอเคกัปตัน
Aircon
นี่อะไรนะ
เอา off track ไปก่อนเลย
เอาเป็น off
อันนี้เพื่อ
off อะไร
start ธรรมดาเลย
โอเคงั้นก็คือ
off ธรรมดา
off ด้วยครับปกติ
ธรรมดาตามปกติโอเค
ครับ
Vehicle พระเจ้าค่ะ
Gen on
Ice protection off pitot
off
โย
heat on aircon
aircon เหมือนกันเลยนะ
อันนี้มาค่ะ
เซตปกติก่อน
auto
ปกติก่อนนะ
เลย เซตปกติ
ครับ
เราไปปิดตอนไหน
ก่อน
aircon set
ก็ไปปิดที่หัวสนาม
อันนี้ก็ปกตินะกัปตัน
ปกติ A P U bleed off ไปก่อนเลย
ปิด off ก่อนนะเอ
ครับ
บี ไม่ off นะไม่
ยัง
ไม่ off เลยครับ
โอเคฮะ
Trim ด้วยครับ
ถึงเท่าไหร่ครับ
สี่สิบจุดเจ็ด มาเดี๋ยว
Aircraft signal ครับ
ครับ ครับ Victor Mike Sierra nine zero four request taxi.
Victor Mike Sierra nine zero four, taxi enter runway Alpha, backtrack line up runway one five, wind one five zero six knots.
Taxi right turn Alpha, backtrack on runway one five, Victor Mike Sierra nine zero four. เห็นไหม
เห็นไหมครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย เอาให้เขาบอกแล้วให้ องครักษ์เห็นดวงอาทิตย์ เลี้ยวขวาค่ะ
พุทธครับ Flaps and select
บายเซต
flight control
After caution มีส่วนเลยนะ Victor Mike Sierra nine zero four you are ready.
โอเคไปเลยนะ
Victor Mike Sierra nine zero four, wind one five zero eight knots, runway one five, clear for takeoff.
Clear for take off runway one five Victor Mike Sierra nine zero four.
V one.
One forty. เบรกหน้า
เนี่ย
ครับ
เล็ก
ยัง
Left turn
Left turn one zero
เพื่อนแล้วนะ
five. Heading
นี่จะเล็งแล้วใช่ไหมล่ะ
selected. Yes.
Back one eight five
One eight five.
Keep pitch up right.
เลี้ยวขวาใช่ไหม
ครับ
พุทธค่ะ
เดี๋ยว one eight five ตามไป director Heading coming.
Autopilot take off
เดี๋ยวเข้ามา
Set speed to one zero.
วันเซโร่
Right turn heading one eight zero.
Right turn.
Top speed เก็บกลับได้
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
Flap one.
แบบอัพนะ
ครับ
ครับที่ on top execute ได้เลยครับที่ได้เลย
อะไรนะ
ครับที่ on top ครับ
ขออนุญาตให้กัปตันทำ take communications
ครับขอบคุณขอบคุณครับ
เอาที่เอาครับ
ครับที่ on top ครับ execute ได้เลยครับที่ได้เลย
ตอนนั้นนะ
พุทธค่ะ V nav ได้เลย
V nav เห็นไหม
เห็นเลย
ไปแล้วบ๊ายบายเอาให้เขาบอกแล้วให้องครักษ์เห็นนกกระซิบเลี้ยวขวาค่ะ
พุทธค่ะ ขวาพิจาร
ซ้าย